เมื่อมิตรวินทุกะได้กงจักรมาเขาก็รีบวางลงบนศีรษะทันที และทันใดนั้น เขาก็ร้องขึ้นด้วยความเจ็บปวด เพราะกงจักรที่เขาเห็นว่าเป็นดอกบัว ได้ปั่นเฉือนศีรษะจนเจ็บปวดไปทั่วทั้งร่างกาย เขาพยายามจะถอดกงจักรออก แต่ก็ไม่สามารถแตะต้องได้ มิตรวินทุกะหันรีหันขวาง มองหาสัตว์นรกตนนั้น เพื่อจะบอกให้เอากงจักรกลับคืนไป แต่สัตว์นรกตนนั้นก็ได้หายไปเสียแล้ว มิตรวินทุกะรู้สึกเจ็บปวด จนต้องร้องโหยหวนออกมา เขาเจ็บจนอยากจะตายแต่ก็ตายไม่ได้ ทั้งนี้ ก็เพราะว่าเขานั้นเป็นคนโง่เขลา ดื้อรั้นและโลภมาก เห็นผิดเป็นชอบ จึงทำให้เห็นกงจักรเป็นดอกบัว และจะต้องทนทุกข์ทรมานจากกงจักรนี้ ไปจนกว่าวิบากกรรมจะหมดสิ้นไป